สวัสดีค่ะเพื่อนพ้องพี่น้องผู้รับความก้าวหน้าและความยั่งยืนด้านการเกษตรวันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับอยู่ที่หมู่หนึ่งบ้านทุ่งนนทรีตำบลทุ่งนนทรีอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดที่ผมมาที่นี่เพราะทราบว่าเจ้าของสวนแห่งนี้ครับเขาได้หันหลังให้กับสวนของเขาไปเป็นระยะเวลา10ปีปล่อยให้น้องชายทํา และน้องชายก็ปล่อยตามยถากรรมวันนี้เขาหันหน้ากลับมาทำสวนทุเรียนและเงาะและทุเรียนหลากสายพันธุ์และที่สำคัญเขาติดใจครับเมื่อหันหน้าเข้าสู่วงการเกษตรก็พบกับคู่หูมหัศจรรย์และหญิงเกษตรเมื่อนั้นเขาก็บอกว่าประทับใจอย่างไรวันนี้ไปพบกับทั้งสองท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านแรกที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ด้านการเกษตรบริษัทเวิร์คคลาสเขาเรียนเชิญ ค่ะค่ะดิฉันน้ำฝนชาณสแสวงค่ะเป็นผู้แนะนำพี่ออสให้ได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์คู่หูมหัศจรรย์เวอร์แพนเวอร์แพนไคโตซานแล้วก็หญิงเกษตรด้วยค่ะโอ้โหครับพี่น้ำฝนค่ะผมขออนุญาตเรียกว่าพี่น้ำฝนนะครับอีกท่านหนึ่งสวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับนี่คือเจ้าของสวนแห่งนี้มีชื่ออยู่แล้วว่าครับศักดิ์สิทธิ์จิตยานนท์ครับโอ้โหพี่ศักดิ์สิทธิ์มีชื่อเล่นไหมครับมีครับออสครับออสพี่ออสนะครับครับผมดังนั้นผมขออนุญาตเรียกพี่ออสนะครับครับผม ท่านที่ปรึกษาครับท่านน้ำฝนครับตอนที่เข้ามาเนี่ยที่เชิญผมมาสวนแห่งนี้เนี่ยด้วยเรื่องอะไรครับก็คืออยากให้ให้ได้มาเก็บภาพบรรยากาศนะคะของสวนพี่ออสเนี่ยซึ่งเดิมเนี่ยพี่ออสตอนที่เราเข้ามาแนะนำเนี่ยนะคะ,คะสภาพสวนเนี่ยคือป่วยทั้งสวนเลยต้นทุเรียนเนี่ยก็คือพี่ออสบอกถอดใจแล้วนะคะ,ะไม่คิดว่าจะฟื้นแล้วหลังจากที่ได้แนะนําผลิตภัณฑ์เนี่ยคือเวอร์แพนเวอร์แพนไคโตซสานนะคะ,ะนำมาใช้ ก็คือสามเกลือนะคะมีปุ๋ยด้วยใช้ต่อเนื่องเนี่ยพี่ยอดเขาเป็นคนที่มีระเบียบวินัยในการใช้ถึงระยะเวลากําหนดนี่คือพ่นแนะนําให้ทํำยังไงก็ทําอย่างนั้นแล้วก็มีท่านอาจารย์บัญชาเป็นที่ปรึกษาเพิ่มเติมให้ด้วยจนทุกวันนี้ทุเรียนเนี่ยไม่มีป่วยเลยเอาแหละครับ,รบเกินกันขนาดนี้โดยที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์คู่หูและหญิงกเกษตรเกินกันมายาวเลยนะครับผมมาถามเจ้าของสวนตัวจริงเสียงจริงนะครับพี่ยอดครับครับผม พี่ออสมีที่อยู่ตรงเนี้ยที่มาทําการเกษตรเนี่ยกี่ไร่ครับ15ไร่ครับ15ห้าไร่นะครับครับผมทั้งหมดเลยนะครับที่อราดูแลในขนาดนี้นะครับแล้วพี่ออสครับมันแบ่งเป็นทุเรียนสักกี่ต้นครับเนี่ยทุเรียนมันมีอยู่ที่แรกทั้งหมดอ่ะมัน200ร้อยพต้นฮะแต่ตอนนี้มันคือที่ผมทิ้งไปเนี่ยมันกกลับมานี่เหลือแค่สามิบต้นฮะเป็นพันอะไรครับหมอนทองกับอ่าเนี่ยฮะพวงมาีพวงมาีนะครับรวมกันอยู่นะครับ ตอนนี้จาก200ต้นเราหายไปจากสวนนี้กี่ปีครับ10ปีครับ10ปี200ต้นเหลือ30ต้นครับแล้ว30ต้นนี้ก็อายุเท่าไหร่ครับ30กว่าปีนะครับ30กว่าปีตอนที่หนีเข้าไปนะั้นตอนนั้นอายุทุเรียนเขาก็20ปีแล้วครับแล้วก็หนีหายไปเว้นระยะเวลาหนีหายไปต้อง10ปีปล่อยให้ทุเรียนเขาโดดเดียวเดียวได้ครับแล้วเขาก็ตายไปตั้งเกือบ เลือกว่าเหลือแค่30มสิบต้นกลับทั้งหมดเหลือ30ต้นตอนกลับมานั่น่ะพี่ออสกลับมาเห็นแล้วเป็นยังไงครับต้นทุเรียนที่ว่ามันล่อแหล่มันเป็นยังไงครับก็ท้อฮะบอกบอกบอกโงๆว่าท้อแต่แต่ก็พอดีเนี่ยฮะพอดีได้น้องน้าฝนเนี่ยครับเขาเข้ามาแนะนําตัวนี้ผมก็ยังไม่เชื่อใจแต่ก็ทดลองใช้ฮะทดลองใช้มันก็รู้สึกโอเคนะมันก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆตอนนั้นน่ะสภาพที่พี่เห็นน่ะ พี่บรรยายให้ผมฟังเถอะครับว่าใบเป็นยังไงก็ใบเป็นยังไงครับใบแทบไม่มีแล้วครับเป็นการทูบหมดใบที่เหลือก็ใบเล็กๆน้อยๆก็เหลืองทั้งสวนเลยค่ะทั้งสวนเลยฮะผมม่ท้อใจแล้วบางต้นนี่จะขาดด้วยครับขาดอะไรครับต้นมันอาจจะขาดแล้วอ๋อต้นเตรียมเตรียมกรอบแล้วกิ่งกรอบแล้วใช่ใช่เตรียมม้วนเสือกลับไปแล้วครับผมเป็นอย่างนั้นเลยใช่ครับสามสิบต้นนี่ดูแล้วก็งงกับชีวิตครับ เจอพี่น้ำผลตอนเมื่อไหร่ครับโอเมื่อปีที่แล้วอะค่ะช่วงช่วงกำลังจะทำจะทาใบฤดูกาลอ๋อหมายก็เก็บผลผลิตไปแล้วใช่ค่ะพี่เขาเขาเริ่มเข้ามาทำในการเกษตรเพราะพี่เพิ่งกลับมาเพิ่งกลับมาเพิ่งกลับมาโอเคครับเมื่อกลับมาพอเขาแนะนำแล้วพี่ใช้ส่วนผสมยังไงในการฟื้นฟูใบก็นี้ครับผมใช้หนึ่งหนึ่งมาตลอดคู่นี้ครับใช้ใช้ใช้ลงโคนลงโคนสองรอบ แล้วแล้วก็มาใช้หนึ่งหนึ่งตลอดก็คือมีหนึ่งขวดหนึ่งซองหนึ่งขวดหนึ่งซองต่อน้ำา่อน้พันลิตรในการล้างดินล้างดินออกว่าพ่นต้นด้วยทําการล้างดินก่อนครับล้างดินก่อนแล้วก็ยังไงอีกครับแล้วก็พอล้างดินเสร็จทีนี้เราก็ขึ้นบนขึ้นขึ้นบนก็หมายถึงว่าเนี่ยใช้พ่นทางใบฮะแล้วใช้ระยะเวลากี่วันครั้งครับผมเจ็ดวันครั้งแต่ใช่ตามกําหนดทุกครั้งใช้อัตราส่วนนี้ครับเจ็ดวันครั้งเจ็ดวันครั้ง ยาวมาเลยครับยาวไปกี่เดือนครับก็เนี่ยตลอดจนงกระทั่งเนี่ยมาถึงลูกขึ้นนี่แล้วครับระยะเดือนแรกนี่ก็เห็นผลแล้วฮะเห็นใบแล้วครับว่าใบามันเป็นยังไงครับครับใบเริ่มดีขึ้นอนะ่ะเริ่มแตกใบอ่อนยอดอ่อนไอ้ก้านทูบก้านอะไรก็ผมก็ค่อยๆดึงออกอะไรออกออกับใบมันก็แตกขึ้นมาเนี่ยอย่างที่เห็นนะฮะอนะ่ยอย่างนั้นไอ้ยอดมันจะกุดทั้งหมดเลยใช่ไหมจริงอะ่ะโอ้ไคือรัดใหม่สมบูรณ์คบรัดใหม่แล้วครับนี่นี่คือรัดใหม่แล้วฮะโอ้เอาละครับตอนนี้ใบดีแล้ว คำว่าใบดีของพี่พี่สังเกตยังไงครับใบมันก็เขียวเข้มดีนะฮะหลายๆว่าเออใบก็รู้สึกว่าหนานขึ้นพอพอผมไม่ได้ใช้ไอ้ตัวอื่นเลยใช้เฉพาะตัวนี้ตัวเดียวผมใช้คู่นี้คู่เดียวครับแล้วมีอย่างอื่นผลไหมครับไม่มีฮะใช้คู่นี้อย่างเดียวคู่นี้อย่างเดียวผมจะใช้เฉพาะยาฆ่า,มาแมลงเราก็มองดูว่าเออมแมลงตัวไหนเข้าเราก็เอายาฆ่าแมลงตัวนั้นเข้ามาแค่นั้นเองครับพอตอนที่มาติดดอกนะครับติดดอกก็สองขวดสองกง อ๋อพระตอนติดจะติดดอกเปิดตาดอกเปิดตาดอกครับใช้สองขวดสองซองน้ำพันลิตรับพ่นยังไงครับก็พ่นต้นฮะพ่นต้นพ่นต้นพ่นกิ่งพ่นกิ่งใต้ท้องกิ่งเน้นใต้ท้องกิ่งคับอ๋อใต้ท้องกิ่งด้วยครับแล้วเห็นอะไรครับหลังจากนั้นดอกออกได้มากเลยนะแน่นมากแน่นมากต้องแต่งทิ้งอย่างเดียวครับคือการร่นร่วงเนี่ยมันจะมีก็สิบเปอร์เซ็นต์แต่เราต้องแต่งทิ้ง่ะครับส่วนใหญ่แต่งทิ้ง ครับผมแต่งสามรอบนะแต่งดอกสามรอบคเพราะต้องแต่งทิ้งไม่แต่งดอกรอบหนึ่งแล้วก็มาแต่งหางแยกสองรอบผมจะแต่งตั้งแต่พอหางแยกลูกขนาดห้อยมือเนี่ยครับผมผมจะแต่งละชุดหนึ่งแต่งรอบหนึ่งก่อนแล้วก็ไปขนาดโตกว่าไข่อีกรอบหนึ่งไข่ไก่ครับโตกว่านิดนึงครับอีกรอบหนึ่งครับแล้วพี่เก็บไว้เนี่ยต้นอายุสามสิปีเนี่ยทุเรียนหมอนทองเนี่ยเราเก็บไว้ กี่ลูกเอ้าผมถามแค่นี้ก่อนอย่างอย่างตอนนี้ถือว่าน้อยนะฮะชุดนู้นต้นไปร้อยก็แล้วครับเป็นร้อยลูกเลยนะครับผมสามสิบปีครับตอนที่พี่ไม่อยู่พี่ให้ใครทําน้องชายน้องชายเขามาดูตอนเนี้ยกับตอนมาก่อนนะเอาอย่างนี้ดีกว่าเอาเฉพาะทุเรียนสามสิบต้นที่หลากสายพันธุ์เนี่ยนะครับตอนที่น้องชายเขาขายได้อ่ะเขาเคยขายได้สูงสุดเท่าไหร่ไอ้สามสิบต้นของพี่เนี่ยสามหมื่นครับ จริงอ่ะจริงแต่สามหมื่นนี่มันกี่กี่ตันเงินครับเนี่ยมันถึงตันไหมไม่กี่กิโลไม่ถึงฮะ่ไม่กิโลไม่กี่กิโลครับก็ถึงว่าไงว่าต้นของผมเนี่ยที่มันฟื้นขึ้นมาเนี่ยพอผมได้ตัวนี้จริงๆถ้าไม่ได้ตัวนี้ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะหลอดหรือไม่หลอดอย่างนี้เน้่ยะเดี๋ยวถ้าอาจารย์เดินเข้าไปข้างในจะเห็นว่าต้นของผมมันไม่ใช่แบสมบูรณ์ แผลทุกต้นเนี่ยทิ้งรอยบาดแผลไว้เยอะนะบาดแผลเยอะแต่เขาเขาหุ้มเลยนะครับหุ้มแล้วเขาหุ้มแล้วตอนเนี้ยผมถามพี่ว่าพอตอนที่มันเป็นผลถูกไหมครับครับเป็นผลละมันติดมาตั้งแต่ไข่ไก่กว่กวานี่ยแล้วตอนเนี้ยพี่ที่เห็นว่าร้อยกว่าลูกก็มีอายุสามสิบปีเนี่ยพี่คิดว่าขนของมันเนี่ยมันได้ขนาดไหมมันน้าหนักเป็นยังไงพี่ช่วยอธิบายผมคือเมื่อวานนี้ผมตัดไป 700ดรโลผมมีตกไซยีสิบโลกับเบอร์ซียี่โลเฉพาะรุ่นแรกนะฮะรุ่นแรกนะครับครับรุ่นแรกแค่นั้นจริงนี่700ดรโลนะครับโลเท่าไหร่ครับ130ครับ130ครับได้ราคาอยู่ได้ราคาแล้วคนที่เข้ามาตัดเขาชื่นชมผลก็เขาลองไงยเขาบอกว่าได้ทุกลูกฮะครบเขาบอก AB ได้ทุกลูกอ่ะโฮ้ยจริงฮะจริงตกไซไม่ต้องหาเนาะค่ะน้อยมากแล้ววิธีการตอนที่มันเป็นผลพี่ก็ยังใช้สูตรนี่ฮะตัวเดิม สองสองเนี่นะสองขวดสองซองไม่หนึ่ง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 ใช้แค่นี้แต่ว่าไอตอนนั้นสะสมมาเต็มที่แล้วใช่ค่ะใช้มาตลอดใช้ตลอดอ๋อก็เรียกว่าเลี้ยงไประหว่างมีผลก็หนึ่งหนึ่งให้น้อยแต่ให้บ่อยไงค่ะโอ้โหผมเจ็ดวันครั้งเจ็ดวันครั้งเนี่ยครับเนี่ยมาห่างช่วงนี้ห่างแล้วเพราะมันลูกมันสมบูรณ์เต็มที่แล้วกลัวพูจะแตกไม่ใช่เลยครับเพราะว่ามันสมบูรณ์ครับเดี๋ยวจะเกินเหตุไปเจ็ดร้อยโลมีพูแตกลูกเดียวฮะ ท่านเอกรพบครับกลับมาท่านคิดดูนะครับ700รกิโลรุ่นแรกนี่ยังเหลืออีกกี่เปอร์เซ็นต์ครับที่เหลืออยู่เนี่ยก็เหลือประมาณเกเนะ90%เ <laughs> พิ่งตัดไป10เองครับส0ก็700รกิโลกร,รัมนะครับที่มันไม่เข้าตากรรมการก็แค่20โลแล้วก็700รกิโลเนี่ยผูแตกลูกเดียวก็ <laughs> <laughs> จะประคุณเอ้ยแ <laughs> ทบจะเรียกว่า <laughs> ไม่มีอะไรเสียหายเลยเมื่อวานให้น้องน้ำฝนไปครับพูแตกพูแตกให้หนูไปแล้วลูกหนึ่งถามจริงๆพูแตกรสชาติเป็นไงครับยังไม่ได้ทานค่ะยังไม่สุกเก็บไว้ก่อนรอรอให้มันปิงมาหลุดก็เลยนะให้มันมันสุกเต็มที่เลยและพี่ออดมีในสวนพี่ออดเนี่ยนอกจากทุเรียนแล้วพี่ออดยังมีอะไรที่ตอนที่กลับมาหวนกลับมาแล้วเพิ่มเติมเข้าไปในสวนอย่างนี้ครับก็เงาะมังคุดเนี่ยฮะเงาะเงาะก็เพิ่งมาปลูกได้ปีพอฝาฮะปีปีนี้เป็นปีแรกที่เอาลูก ง้อนี่อายุกี่ปีครับปีกว่าครับพี่กว่ากวาก็ตอนที่พี่ออสกำลังเข้ามาหันหน้าเข้าหาสวนของพี่ออสเองครับตอนที่มาคือต้นยังเล็กอยู่กว่านี้เยอะค่ะพันุอะไรครับง้อสีทองครับพันุสีทองนะครับด้วยปกติง้อพันธุ์สีทองเนี่ยมันอายุปีกว่ากว่ามานใกล้ให้ผลแล้วเหรอครับได้ะให้ได้แล้วก็ถือว่าเขาให้ไวครับแล้วพี่ออสได้ใช้คู่หูมหัศจรรย์อย่างไรครับก็ใช้หนึ่งหนึ่งครับสูตรเดียวกันค่ะสูตรเดียวกันหมดหนึ่งหนึ่งเลยครับผมใช้หนึ่งหนึ่งหมด หนึ่งหนึ่งซองหนึ่งขว,วดครับต่อน,น้ำพันลิตรครับผมแล้วพ่นกันกี่ครั้งยังไงครับเหมือนกันไม่เงาะเงาะผมจะพ่นห่างห่างกว่าครับบางทีก็สองอาทิตย์ครั้งอะไรเงี้ยสองอาทิตย์ครั้งหนึ่งครับแล้วความแตกต่างกับที่เมื่อก่อนที่เราไปดูสวนคนอื่นที่เขาใช้สูตรของเขาน่ะกับของเราเนี่มมาแตกต่างยังไงครับ ผมก็ว่าใบของผมจะดีกว่านันเนี่ยอย่างที่เห็น,เ,นเ,เรื่องใบเรื่องอะไรแต่แต่ที่ว่าใบเสียเนี่ยคือมันออกยอดอ่อนแล้วผมเอาผมไม่รู้ผมเอาการรมาถันมาฉีดมันว่าคิดว่าจะให้เหมือนเงาะโรงเรียนนะครับแต่นี่มันไม่เหมือนใบทะเลไม่ใบเลยเสียหมดผม <c oughs> ขอโทษนิดนึงครับผมการที่เอากระทักกระมาถันมาฉีดนี่เพื่ออะไรครับ <by> เด็ดใบอ่อนฮะอ๋อเด็ดใบอ่อนครับถ้าเงาะโรง,งเรียนจะต้องเด็ดใบอ่อนถ้ามันแตกยอดอ่อน แต่ที่ถือเป็นความผิดพลาดครับผิดพลาดแต่ก็ไม่ใช่ทุกต้นครับไม่ทุกต้นพี่ออดลองไปกี่ต้นครับเยอะฮะเยอะแต่ว่าหลังจากนั้นพอไม่ใช้แล้วตัวนี้เข้าไปช่วยยังไงในะเรื่องกากเสียจากกรรมฐานเออก็ดีขึ้นฮะเนี่ยแท,แทนที่มันจะเสียมากกว่านี้ก็ฟื้นใบใบมันแทนที่จะไหม้มากกว่านี้มันก็ไหม้น้อยลงาะได้ตัวนี้เข้าไปเสริมมันก็ผมผมว่ามันก็ดีขึ้นนะอพอบางสวนผมไปเห็นเขามานี่ใบไหม้แทบหมดเลยนะถ้าสนอื่นนี่เขาฟื้นไหมถ้าเขาโดนอย่างนี้แล้วเนี่ย เออใบอยากฮะยากน,อกน,อกนอก้องๆก็ว่า้องล้อแตกใบใหม่เลยอ๋ออย่างนั้นเลยนะสองแตกยอดใหม่เลยเรื่องผลล่ะครับมันเป็นยังไงบ้างเออผลก็ใช้ได้ฮะลูกมันก็ปานกลางชะว่าหญ่ก็ไม่ใหญ่เพราะผมไม่ได้ไม่ได้เน้นมากมเออไม,ไม,ไม่ไม่ได้เน้นมากแล้วก็อย่างหนึ่งผมไม่ได้ใช้เคมีตอนเนี้ยผมให้ปุ๋ยทางน้ําก็คือปลาหมักที่ผมหมักไว้เป็นปีละในในแต่ละหนึ่งประตูเนี่ยผมจะให้ลิตรครึ่ง แต่ให้ครั้งละชั่วโมงให้ทางน้ำนะคะให้ทางน้ำกัดน้ำด้วยใส่ไปประตูเปแล้วเปิดประตูมาก็ประตูมาก็สูบก็เป็นสปริงเกอร์มามากัดน้ำเลยมากัดน้ำเลยแล้วแล้ชิมแล้วยังครับได้ชิมกันแล้วยังรสชาติของเมื่อสักครู่นี้พี่ออนให้ชิมเงาะสีทองปกติเป็นไงครับพี่รสชาติเออมันก็จะไม่ค่อยหวานนะแต่แต่นี่ผมว่ามันได้ความหมักมันก็รู้สึกว่ารสชาติมันจะหวานขึ้นนะ ได้ปลาหมักด้วยครับแล้วก็ได้นี่คคู่หูด้วยครับผมอันนั้นก็ทิ้งไม่ได้เพราะหมักมาเป็นปีแล้วเพราะว่ามีแล้วต้องใช้ต้องใช้ก็ยังเสียดายอยู่ครับแลครับถามเพิ่มเติมอีกนิดนึงเนื่องจากว่าเรามีปุ๋ยอินทรีย์นะครับใช้ทางดินเนี่ยตราหญิงเกษตรเนี่ยพี่ออสได้ใช้บางอะไรอย่างใช้แล้วครับหลังจากที่พี่ออสใช้เนี่ยใช้เมื่อเดือนไหนครับยังไงกับทุเรียนกับทุเรียน ผมใช้ไปเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยผมว่าพูมันเบ่งขึ้นเร็วนะเพราะเพราะนี่รุ่นนี้เป็นรุ่นสุดท้ายเนี่ยแต,แต่แต่มันก็ททันรุ่นพี่หมดแล้วอะ่ะ<อ>นี่รุ่นสุดท้ายเลยครับเนะี่ยอย่างอย่างที่ผมตัดไปเนี่ยของเสียมันแทบไม่มีครับออ่าลูกของผมลงเอเีได้ได้ทั้งหมดอะ่ะโอ้โหเรียกว่าลงกล่องเต็มนะครับพอดีเลยครับจังหวะเหมาะพอควรเลยทีเดียวคือที่ที่เขามาตัดนี่เขายังงงเลยครับเขาว่าอะไรผมตัดของพี่มาตัดทุกสวนไหมคือตกไซนี่ เยอะมากแต่ทําไมของพี่ไม่มีตกไส้เขบอกใช้คู่หูเนี่ฮะบอกเขาว่าใช้คู่หูก็เนี่ยดูกันข้างๆเนี่ยเขาฉีดปุ๋ยรอบละสี่พันผมฉีดแค่พันต้บาทต่อรอบ <c oughs> ต้นทุนต่อถังต้น,นทุน,นะฮะอันนี้พอพี่พูดอ,อย่างนี้เออพราะขอพี่เปรียบเทียบไม่ได้เมื่อปีที่แล้วถูกไหมครับครับผมพระเพิ่งมาทำใช่ค่ะดังนั้นพี่ใช้วิธีคือไปเปรียบกับสวนข้างๆครับสวนข้างๆ ส่วนข้างทุเรียนเหมือนเราเลยครับเหมือนเหมือนกันแต่ของเขาจะมากกว่าหน่อยนะเขาแต่ต้นทุนของเขาต่อรอบเนี่ยสี่พันกว่าเกือบห้าพันต่อรอบสี่พันก็ห้าพันต่อรอบแล้วของพี่ออสใช้พันพันกว่าบาทพันกว่าบาทมันก็ไม่ถึงครึ่งที่ไม่ค่ะค่าของเขาใช้สี่พันเราใช้พันหนึ่งก็เท่ากับว่ายี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถูกไหมครับเราใช้ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของเขาเท่านั้นเองก็แปลว่าพี่ออสมองเรื่องนี้ยังไงครับก็ ผมก็ไม่พูดไม่ออกนะก็เขาก็มาเห็นของผมเนี่ยไอ้ต่นี้ทางท่าวแก่เขาไม่ยอมเชื่อไงเชื่อแน่ล่าต้นทุนแล้วนะเขา <laughs> เขาเชื่อว่าบริษัทยาของเขาที่เขาไปเอามาร้านยาเนี่ยจัดมาให้เขาถูก,ถ,กถูกต้องครับเอ,อแล้วผมก็บอกแล้วว่าเนี่ยเออใช้ตัวเนี้ยมันน้อยนะต้นทุนแล้วเราก็ลดได้พวกสารเคมีลงได้เยอะอย่างยาฆ่า,มาแมลงอะไรพวกนี้พี่ออสครับแล้วคนใกล้ชิดพี่ออสที่สุดในชีวิตที่กำลังอยู่ด้วยกันในขนาดนี้ เขาได้พูดถึงตรงนี้ยังไงบ้างครับก็เนี่ยฮะน้องชายก็เนี่ยหันมาใช่ละน้องชายที่เคยมาทําสวนอี่ออดเนี่ยนะเนี่ยเริ่มบีบให้เขากลับมาใช่ละตัวเนี้ยเขาก็เริ่มดีขึ้นละปีเนี้ยพอพอดีเขาไปเอาเาก็ยังไม่เชื่อนะเขาไปเอาปุ๋ยเขามีเครดิตอยู่ของสาก์ใช่ไหมฮะสาก์เขาสมิงเนี่ยเขาก็ไปเอาปุ๋ยเอายามาไว้เยอะเขาก็หันมาตัวนี้ด้วยแล้วก็จําเป็นจะต้องใช้ของเก่าไปด้วยคือเขาก็เท่ากับว่าใช้ ผู้หูแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ตอนนี้ก็คือตอนนี้คุยแล้วค่ะให้ให้อาจารย์บัญชามาช่วยคุยให้แล้วเขาเขาก็เห็นแล้วค่ะเห็นแล้วค่ะตอนนี้ทุกอย่างมันชัดเจนแล้วเหลือแต่เขาลงมืออย่างเดียวตอนนี้ไม่ชัดยังไงล่ะครับถึงขนาดนี้แล้วพี่ออสก็ได้ให้ให้ให้อธิบายไปโดยละเอียดครับพี่ออสครับยังมีเกษตรกรหลายคนที่เขามีสวนแต่ว่าไม่รู้วิธีการขั้นตอนว่าการบำรุงดูแลรักษาการฟื้นฟูเนี่ย พี่ออดช่วยบอกพี่น้องประชาชนเกษตรกรว่าง่ายๆอย่างไรเกี่ยวกับคู่หูครับออสำหรับเพื่อนเกษตรกรที่มีปัญหานะครับที่มีปัญหาเรื่องต้นทุเรียนโสมกา้านทูบอะไรก็แล้วแต่ฮะต้นเป็นโรคเนี่ยแก้ได้ครับคู่นี้แก้ได้ไครตซานกับเวอร์แพนเนี่ยครับแก้ได้ถ้าไม่เชื่อนะฮะทุกว่าทุเรียนเราสามารถแก้ได้จุดนี้จริงโทรมาเลยครับเบอร์092 2733492 ยินดีให้คำปรึกษาครับโอ้โหครับสั้นๆได้ใจความว่ายินดีให้คำปรึกษาครับแก้ต้นโสมครับแก้การถอดจิตถอดใจครับหันหลังให้การเกษตรแต่เมื่อหันหน้าเข้าการเกษตรแล้วต้องทําตัวอย่างเหมือนพี่ออดนะครับครับตัวนี้ผมอยากถามที่ปรึกษาทางด้านการเกษตรนะครับว่ามันมีวิธีลดต้นทุนอะไรเพิ่มเติมที่บริษัทเบอร์คัสได้ตั้งระบบไว้บ้างไหมครับ ก็มีค่ะในส่วนของคู่หูมาสจร่นของเราเนี่ยนะคะก็จะมีเวอร์แพนเวอร์แพนตศไคตาซานแล้วก็มีหญิงเกษตร,รซึ่งเป็นปุ๋ยอินทรียเ์1 0็เป็นออร์แกนิกแมทเทอร์นะคะตรงนี้สาตัวเนี่ยคู่หูสาเกลือเนี่ยก็สามารถที่จะช่วยให้พี่น้องเกษตร,รกรเนี่ยลดต้นทุนได้นะคะเพราะว่าประสิทธิภาพเนี่ยก็คือจะไปเสริมฤทธิ์ในเรื่องของสารป้องกันแมลงด้วย นะคะแล้วทําให้เกษตรกรเนี่ยลดการใช้สารเคมีอันตรายก็มีความปลอดภัยทั้งตัวเราซึ่งเป็นผู้ผลิตแล้วก็ยังไปถึงผู้บริโภคด้วยค่ะครับแล้วเวลาที่เมื่อเราเข้าสู่ระบบแล้วนะครับเราไปม,มีเงินโบนัสยังไงบ้างครับพี่ออสตอนนี้พี่ออสก็มีการแนะนําญาติพี่น้องนะคะตอนนี้ก็มีเงินโบนัสคืนกับหลักหมื่นแล้วนะคะตอนนี้มีคืนกับหลักหมื่นแล้วค่ะโอ้โหนี่ถือเป็นการลดต้นทุนอีกอย่างหนึ่งใช่ไหมครับพี่ออสครับ,รบตอนอตอนตอนนี้ผมใช้ฟรีแล้วครับ ใช้ฟรีแล้วตอนนี้ใช้ฟรีแล้วนะครับพี่น้องครับใช้ฟรีอย่างไรพี่ออสตัวจริงเสียงจริงอยู่ที่นี่นะครับและที่สําคัญครับที่สําคัญเขาใช้จริงใช้ดีใช้ชอบบอกต่อก็เท่ากับเป็นการลดต้นทุนสิ่งสําคัญครับเมื่อลดต้นทุนแล้วมันก็เพิ่มผลผลิตถูกไหมครับใช่ครับแล้วที่สําคัญมันปลอดภัยจากสารพิษทั้งหลายครับเกษตรกรรมก็ได้กําไร ชีวิตก็ยั่งยืนการเกษตรก็อยู่ยาวนานไปสู่รุ่นลูกร,ร,ร,รุ่นหลานต่อไปเมื่อมีวิธีการผลิตแบบนี้พี่น้องของเพื่อนครับที่รักทั้งหลายผู้รักความก้าวหน้าความยังย่งยืนานการเกษตรต้นโซวันนี้ก็คงเห็นแล้วว่าสามารถทําผลผลิตให้ได้นะครับที่สําคัญแก้ไขทุกปัญหาและที่สําคัญอีกครับเมื่อแก้ไขทุกปัญหาแล้วยังได้ลดต้นทุนที่เข้ามาสู่ตัวเองใช้ของฟรีอีกด้วยวันนี้มสเจอร์เกษตรยั่งยืนครับ และที่ปรึกษาการเกษตรเจ้าของสวนแห่งนี้ก็ขออนุญาตบอกผ่านไปยังเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกคนว่าเรายังมีสิ่งที่ดีๆเพื่อช่วยให้ชีวิตการเกษตรของเรานั้นยั่งยืนต่อไปวันนี้มิสเตอร์เกษตรและเราทั้ง3าขออนุญาตลาไปก่อนวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับว้าวพ้แผนหญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยกัพี่